Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า นิกายอิสระ เจตนาฆ่าอันน่าตกตะลึงที่เล็ดลอดออกมาจากเหล่านักรบของผู้เริงระบำที่ยิ่งใหญ่ทำให้คนไร้ยางอายหลายคนรู้สึกหวาดกลัวทันทีที่กำลังพิจารณาที่จะพยายามใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้ พวกเขาไม่เพียงแต่มีความกล้าหาญในการต่อสู้ที่เหลือเชื่อแต่พวกเขายังมีไวรัสปีศาจเงาที่น่าสะพรึงกลัวให้ใช้งานด้วยไม่มีอมตะคนใดสามารถหลีกเลี่ยงผลกระทบของไวรัสได้และหยางฉีเป็นเพียงคนเดียวที่สามารถรักษามันได้ นั่นคือนักรบในตำนานแห่งเริงระบำผู้ยิ่งใหญ่จากโลกอนาคตพวกเขาล้วนเป็นเทพเจ้าผู้เกิดใหม่และผู้นำของพวกเขาไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเริงระบำแห่งช่องว่าง นั่นคือเริงระบำแห่งช่องว่างจริงๆข้าได้ยินมาว่าเมื่อประมาณครึ่งปีก่อนเขาและนักรบแห่งการไร่รำผู้ยิ่งใหญ่ได้ลอบสังหารผู้นำแห่งความปิติยินดีที่ยิ่งใหญ่จากสวรรค์แห่งความปิติยินดีที่ยิ่งใหญ่ซึ่งเป็นขั้นที่เจ็ดของเทพเจ้าไร้ขอบเขตแม้ว่าพวกเขาจะไม่ฆ่าเขาทันทีแต่พวกเขาก็ทำให้เขาติดเชื้อด้วยปีศาจเงาและหนีไปได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บเลย เจ้าพูดถูกทุกคนพูดถึงเรื่องนี้เมื่อไม่นานมานี้ ดังนั้นมังกรสวรรค์ที่ภาคภูมิจึงทำให้พวกเขาทั้งหมดยอมจำนนต่อเขาจริงหรืออย่าบอกนะว่า นักรบแห่งการไร่รำผู้ยิ่งใหญ่เหล่านั้นกลายเป็นหุ่นเชิดไปแล้วเขาเปลี่ยนพวกมันให้กลายเป็นหุ่นเชิดเขาจะแข็งแกร่งพอที่จะทำเช่นนั้นได้อย่างไร นิกายเทพเก้าหยางคำนวณผิดที่นี่จริงๆเห็นได้ชัดว่ามังกรแห่งสวรรค์ที่ภาคภูมิกำลังทดสอบพวกเขาเพื่อดูว่าพวกเขาจะภักดีเพียงใดตอนนี้เขารู้แล้วว่าพวกเขาแค่แสร้งทำเป็นเข้มแข็ง แต่จริงๆแล้วข้างในอ่อนแอไม่มีสักคนเดียวที่กล้ายืนหยัดเพื่อเขาเมื่อเผ่าเทพมังกรก่อปัญหา มันสมเหตุสมผลอย่างยิ่งที่มังกรแห่งสวรรค์ที่ภาคภูมิจะออกไปด้วยตัวมันเองเห็นได้ชัดว่าพันธมิตรเต๋าแห่งการปกป้องโดยรวมจะยังคงสนับสนุนเขาถ้าไม่มีเขารักษาปีศาจเงามันจะทำให้เกิดความตื่นตระหนกอย่างกว้างขวาง นิกายเทพเก้าหยางทำผิดพลาดที่นี่จริงๆพวกเขาสมควรได้รับมันพวกเขาได้รับสมบัติมากมายต้องขอบคุณมังกรแห่งสวรรค์ที่ภาคภูมิแต่ตอนนี้วันแห่งผลกำไรของพวกเขาสิ้นสุดลงแล้ว เจ้าคิดว่าเขาจะถูกเรียกเก็บเงินเท่าไหร่เมื่อพวกเขาส่งสาวกไปรักษาที่พระองค์ ธุรกิจใหม่ของมังกรแห่งสวรรค์ที่ภาคภูมิกำลังเฟื่องฟูโดยมีเหล่านักรบของผู้เริงระบำที่ยิ่งใหญ่เป็นหุ่นเชิดคอยปกป้องเขาเขาจะไม่กังวลเกี่ยวกับเผ่าเทพมังกรเลยแม้แต่น้อยจะไม่มีใครกล้าต่อกรกับเขาทุกคนจะหลงตัวเองไปหาด้านดีของเขา เฮ้เขาไม่มีปัญหากับนิกายของผู้สังหารอมตะเหรอเจ้าคงคิดว่าถ้าเขาออกไปตั้งนิกายของตัวเองพวกเขาอาจปรากฏตัวและก่อปัญหาได้แล้วพวกเขาอยู่ที่ไหน ลืมเรื่องนิกายของผู้สังหารอมตะไปซักข้าได้ยินมาว่ามีคนเอาชนะปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ในการต่อสู้หลังจากนั้นเขาก็กลับไปที่สวรรค์ชั้นดุสิตเพื่อฝึกฝนการฝึกฝนของเขาปรมาจารย์อีกเจ็ดสิบเอ็ดองค์ก็จากไปเช่นกัน ข้าสงสัยว่าผู้สนับสนุนของมังกรแห่งสวรรค์ที่ภาคภูมิเป็นคนที่ทุบตีเขาหรือเปล่าข้าเดาว่าเราจะค้นพบในที่สุด มีสายธารแห่งเจตจำนงแห่งสวรรค์จำนวนมหาศาลที่จะตรวจสอบนิกายปราชญาครอบจักรวาลใหม่ผู้ที่พยายามสำรวจภายในเพื่อศึกษารู้ความลับบางอย่างก็พบว่าตัวเองเผชิญกับความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์อันยิ่งใหญ่ที่พยายามจะกลืนกินพวกเขาราวกับว่าสัตว์ร้ายโบราณบางตัวแฝงตัวอยู่ในนิกายตกใจกลัวพวกเขาหนีไป เหล่านักรบของผู้เริงระบำที่ยิ่งใหญ่ลาดตระเวนพื้นที่นอกนิกายและพวกเขามีชื่อเสียงเพียงพอในโลกอมตะที่ไม่มีใครกล้าข้ามพวกเขา เมื่อถึงจุดหนึ่งหยางฉีนั่งอยู่ในห้องโถงใหญ่ของนิกายและส่งเสียงของเขาให้ทุกคนได้ยินข้าขอประกาศการสร้างนิกายปราชญาครอบจักรวาลซึ่งจะรักษาอาการบาดเจ็บทุกประเภทไม่เพียงแต่เราจะสามารถกำจัดไวรัสปีศาจเงาได้เท่านั้นแต่ยังสามารถรักษาความเบี่ยงเบนของการบ่มเพาะพลังฟื้นฟูการย้อนกลับของพลังปราณที่สำคัญกำจัดพลังปราณที่แท้จริงที่แตกต่างกันและอื่นๆอีกมากมาย ก่อนหน้านี้ข้าเคยทำงานให้กับนิกายเทพเก้าหยางซึ่งตั้งราคาให้อยู่ในระดับที่เหลือเชื่อแต่ตอนนี้ข้ารับใช้พันธมิตรแห่งการปกป้องโดยรวมทั้งหมดเพื่อจุดประสงค์ในการเอาชนะหายนะของโลกอนาคต ดังนั้นข้าจึงลดราคาทั้งหมดลงครึ่งหนึ่ง ข้ายังให้บริการที่ยอดเยี่ยมสำหรับพันธมิตรเต๋าแห่งการปกป้องโดยการตัดนักรบแห่งผู้เริงระบำที่ยิ่งใหญ่และขอให้ผู้สนับสนุนที่ยิ่งใหญ่ของข้าเปลี่ยนพวกเขาเป็นหุ่นเชิดตอนนี้พวกเขาเป็นเหมือนร่างโคลนศักดิ์สิทธิ์ของข้า ดังนั้นเจ้าไม่มีอะไรต้องกลัวจากพวกเขาตราบใดที่ไม่มีใครเคลื่อนไหวนิกายปราชญาครอบจักรวาลของข้าข้าก็ไม่เป็นอันตรายแต่ถ้ามีใครเคลื่อนไหวข้าจะถูกบังคับให้ฆ่าพวกเขา บูม แสงสีทองส่องประกายและภูเขาขนาดมหึมาก็ลอยขึ้นซึ่งเป็นทางเข้าของนิกายปราชญาครอบจักรวาลที่ด้านล่างของภูเขาเป็นที่ตั้งของประตูเคลื่อนย้ายส่งตัวซึ่งจะทำให้ผู้คนเข้าสู่นิกายได้สะดวกมาก หยางฉีต้องการทำให้สิ่งต่างๆเป็นเรื่องง่ายสำหรับตัวเขาเองและสำหรับคนอื่นๆดังนั้นเขาจึงขว้างระเบิดบางอย่างออกไป เขาสามารถรักษาผลร้ายของพลังปราณที่แท้จริงต่างกันได้ ในบรรดาผู้ที่บ่มเพาะเต๋าแห่งอมตะพลังปราณแท้จริงที่แตกต่างกันนั้นน่ากลัวกว่าสิ่งอื่นใดมีปรมาจารย์มากมายที่ได้พบกับศาสตร์แห่งพลังปราณระดับเทพแต่ไม่กล้าฝึกฝนพวกมันเพราะเหตุนั้นความขัดแย้งกับทักษะพลังปราณที่พวกเขาฝึกฝนมาอาจนำไปสู่การเบี่ยงเบนการฝึกฝนและการทำลายล้างในที่สุด ในสถานการณ์เช่นนั้นรู้สึกเหมือนอยู่หน้าภูเขาทองแต่ไม่สามารถแตะต้องได้ เส้นที่จะก่อตัวเป็นพลังปราณแท้จริงที่แตกต่างกันทำให้เป็นกลางจะเกินเส้นของผู้ที่ต้องการการรักษาจากปีศาจเงา แน่นอน อะไร กระสุนของหยางฉีทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายในทันทีปรมาจารย์ที่ยิ่งใหญ่นับไม่ถ้วนเริ่มสื่อสารผ่านเจตจำนงแห่งสวรรค์แทบจะไม่สามารถเชื่อข่าวนี้ได้อย่างไรก็ตามหลังจากที่พวกเขาคิดอยู่ครู่หนึ่งส่วนใหญ่ก็ได้ข้อสรุปเดียวกัน เขาได้รับการสนับสนุนจากผู้เฒ่าเก่าที่เชี่ยวชาญแปดเผ่าหมัดเทพอย่างสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเขาเหนือกว่าปรมาจารย์ทั้งหมดของชนเผ่ามังกรที่เรารู้จักเขามีวิธีแก้พลังปราณที่แท้จริงต่างกันหรือไม่ บูม เมื่อหยางฉีเปิดทางเข้าสีทองขนาดใหญ่ของนิกายร่างที่ยิ่งใหญ่ก็ปรากฏขึ้น มันคือเทพเจ้าผู้เกิดใหม่แห่งขั้นที่หกราชาผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่ พระองค์เสด็จลงบันไดใหญ่ทอดพระเนตรเหล่าสาวกที่ยืนเรียงแถวตามทางขึ้นไปแล้วส่ายพระเศียรท้ายที่สุดแล้วเหล่าสาวกล้วนเป็นเพียงผู้ทำลายล้างซึ่งเป็นประเภทที่มีพื้นฐานการบ่มเพาะที่ไม่สำคัญสำหรับเขาเลย ความจริงแล้วพวกเขาทั้งหมดเป็นลูกของตระกูลหยางแผนการของหยางฉีในอนาคตคือการนำสาวกดังกล่าวออกไปรับใช้ในนิกายปรัชญาครอบจักรวาลท้ายที่สุดการให้พวกเขาฝึกฝนและฝึกฝนในสวรรค์จอมปราชญ์นั้นค่อนข้างมีข้อจำกัดและจะกีดกันพวกเขาจากผลประโยชน์ของการต่อสู้ที่อันตรายถึงตายอย่างแท้จริงและนั่นก็จะขัดขวางการเติบโตของพวกมัน เมื่อเขามีหลักฐานที่แข็งแกร่งเพียงพอในพันธมิตรเต๋าแห่งการปกป้องเขาจะพาผู้ติดตามทั้งหมดของเขาออกไปในที่โล่ง ในขณะนี้พี่ชายคนโตพี่ชายคนรองหยางซานดาบที่สิบเจ็ดและบุคคลสำคัญอื่นๆได้รับมอบหมายให้ดำรงตำแหน่งสำคัญภายในนิกายปรัชญาครอบจักรวาล โลกเล็กๆที่มีนิกายนี้เต็มไปด้วยห้องโถงและโครงสร้างขนาดเล็กจำนวนนับไม่ถ้วนซึ่งสร้างขึ้นโดยใช้เทคนิคการพับเชิงพื้นที่ที่เขาได้ศึกษารู้จักเรือลาดตระเวนอารยธรรมแม้แต่ปรมาจารย์ระดับสูงในพันธมิตรเต๋าแห่งการปกป้องก็ไม่เข้าใจสิ่งที่พวกเขากำลังดูและจะถือว่าทั้งหมดต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของหยางฉี สาวกเหล่านี้อ่อนแอเกินไปผู้อาวุโสที่มาเยี่ยมคิดพวกเขาไม่ใช่สมาชิกระดับสูงของนิกายอย่างแน่นอนจากนั้นเขาก็มองไปที่หกนักรบแห่งการร่ายรำอันยิ่งใหญ่ทั้งหกคนมีชื่อเสียงอย่างไม่น่าเชื่อแต่ตอนนี้พวกเขากลายเป็นหุ่นเชิดถ้าข้าพยายามต่อสู้กับพวกเขาข้าสงสัยว่าข้าจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นจ่าฝูงได้ เพื่อให้แน่ใจว่าทักษะพลังปราณของเขาพร้อมเขาตะโกนเสียงดังว่าข้านักพรตเต่าเซี่ยหวูซวนจากโลกอมตะอันดับที่ยี่สิบแปดแห่งสวรรค์ปราบปีศาจปัจจุบันเป็นราชาผู้อาวุโสในพันธมิตรเต๋าแห่งการปกป้องข้ามีพลังที่แท้จริงที่แตกต่างกันในตัวข้าซึ่งข้าหวังว่าเจ้าจะสามารถทำให้เป็นกลางได้ข้ายินดีที่จะสาบานเป็นพี่น้องกับเจ้าหากเจ้าปฏิบัติต่อข้าและให้รางวัลอย่างงามเจ้าคิดอย่างไร เชิญเข้ามาราชาผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่หยางฉีกล่าวกับลูกค้ารายใหญ่รายแรกของเขา ลำแสงสีทองปรากฏขึ้นและนำผู้อาวุโสเซี่ยหวูซวนเข้าไปข้างในเจตจำนงอันศักดิ์สิทธิ์ของสิ่งมีชีวิตผู้ทรงอำนาจอื่นๆจำนวนมากมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่เกิดขึ้นอยากรู้อยากเห็นว่ากรณีของเซี่ยหวูซวนเกี่ยวกับพลังปราณที่แท้จริงต่างกันสามารถแก้ไขได้จริงหรือไม่ ผู้คนบอกว่าเซี่ยหวูซวนผู้นี้มีดวงตาแห่งเทพเจ้าคู่หนึ่งที่ทำให้เขามองเห็นความลึกของการก่อตัวสะกดจำนวนมากและทุ่งเศษซากแห่งความโกลาหลเขาสามารถใช้มันเพื่อค้นหาวัตถุโบราณที่กองทหารเทพจิ้วทิ้งไว้ซึ่งเป็นวิธีที่เขารวบรวมทักษะพลังปราณระดับพระเจ้าทั้งห้า โชคไม่ดีที่เขาเกิดความโลภและแม้ว่าฐานการบ่มเพาะของเขาจะเพิ่มขึ้นแต่ความขัดแย้งด้านพลังปราณที่แท้จริงก็ทำให้เขาเจ็บปวดอย่างเหลือเชื่อ ข้าจำได้ว่าได้ยินเรื่องนั้นข้าสงสัยว่าเขาจะรักษาได้จริงหรือ มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากมังกรสวรรค์ที่ภาคภูมินี้สามารถรักษาได้จริงบริการของเขาจะเป็นที่ต้องการอย่างสูงเราทุกคนจะต้องไปหาเขาเพื่อรับการรักษา เซี่ยหวูซวนเข้าสู่นิกายปราชญาครอบจักรวาลเพื่อค้นหาหยางฉีที่รอเขาอยู่ที่นั่นโดยแสดงคาถามือที่ซับซ้อนบางอย่างที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนพยักหน้าทักทายเขานั่งลงและพูดว่า ข้าได้ยินมามากเกี่ยวกับเจ้าคุณชายมังกรแห่งสวรรค์ที่ภาคภูมิในที่สุดตอนนี้ข้าก็ได้พบเจ้าด้วยตัวเองแล้วข้าเห็นได้ชัดเจนว่าเจ้าเป็นคนที่พิเศษมาก ไม่จำเป็นต้องสุภาพเช่นนั้นราชาผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่หยางฉีตอบอย่างเย็นชาอย่างที่เจ้าทราบข้ายังไม่ได้เป็นเทพเจ้าเลยด้วยซ้ำซึ่งทำให้ข้าถูกเยาะเย้ยในที่สาธารณะไม่น้อย ความจริงก็คือเหตุผลที่ข้าไม่ใช่เทพเจ้าก็คือข้าฝึกฝนทักษะพลังปราณที่ไม่เหมือนใครและอยู่ยงคงกระพันถ้าข้าผลักดันเทคนิคจนสำเร็จเต๋าแห่งสวรรค์จะไม่ทนต่อมันที่กล่าวว่าข้ายังคงทำให้เสร็จไม่ช้าก็เร็ว หยางชีเห็นว่าเซี่ยหวูซวนมีอะไรจะพูดมากกว่านี้ราชาผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่เจ้าอธิบายจุดประสงค์ของการมาเยี่ยมของเจ้าแล้วข้าเห็นว่าเจ้าฝึกฝนทักษะพลังปราณระดับพระเจ้าทั้งห้าและพลังปราณที่แท้จริงจากทักษะเหล่านั้นได้สร้างความขัดแย้งในตัวเจ้าข้ามีวิธีแก้ไขปัญหา เจ้าชายอย่าบอกข้าว่าวิธีของเจ้าคือกำจัดพลังปราณที่แท้จริงสี่ประเภทเหลือข้าเพียงประเภทเดียวเซี่ยหวูซวนยิ้มอย่างมีเลสไนเจ้าไม่รู้หรอกว่าข้าฝึกฝนวิชาพลังปราณระดับเทพทั้งห้ามานานแค่ไหนและได้รับประโยชน์จากพวกมันมากแค่ไหนข้าทนคิดถึงการสูญเสียพวกเขาไม่ได้จริงๆหยางชีหัวเราะออกมาถ้าข้าโง่ขนาดนั้นข้าคงไม่มีทางหานิกายปราชญาครอบจักรวาลได้เลยข้าจะไม่ปฏิบัติต่อผู้คนด้วยวิธีนี้ข้าสัญญาว่าข้าจะสร้างความกลมกลืนระหว่างศาสตร์แห่งพลังทั้งห้าของเจ้าได้จากนี้ไปเจ้าจะไม่มีข้อขัดแย้งใดๆและจะสามารถใช้มันทั้งหมดได้อย่างราบรื่นราวกับว่ามันเป็นงานทักษะชิ้นเดียวกัน ในความเป็นจริงไม่เพียงแต่ทักษะพลังปราณของเจ้าจะพัฒนาขึ้นเท่านั้นแต่เจ้ายังจะได้รับประโยชน์ส่วนตัวอีกด้วยเจ้าอาจจะไปถึงระดับการบ่มเพาะที่สูงขึ้นก็ได้ อะไรเซี่ยหวูซวนพูดพร้อมกับกระโดดขึ้นที่เท้าของเขาถ้าเจ้าจริงจังข้าคงเป็นหนี้เจ้าไปตลอดชีวิตข้าจะขอบคุณได้อย่างไร ทั้งหมดที่ข้าขอคือขอให้เจ้าปกป้องข้าราชาผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่หยางฉีตอบด้วยรอยยิ้มจางๆในฐานะลูกค้ารายแรกในนิกายใหม่ของข้าข้าจะปฏิบัติต่อเจ้าโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายหวังว่าคนที่เหลือในพันธมิตรเต๋าแห่งการปกป้องจะตระหนักว่าพวกเขาควรหลีกเลี่ยงการทำตามแบบอย่างของนิกายเทพเก้าหยางที่ไร้กระดูกสันหลังซึ่งถอยกลับเมื่อได้รับอันตรายเพียงเล็กน้อย รักษาข้าแล้วเราจะได้เป็นพี่น้องร่วมสาบานกันเราจะอยู่และตายไปด้วยกันถ้าใครสร้างปัญหาให้เจ้าพวกเขาก็จะสร้างปัญหาให้ข้าด้วย ตอนที่เจ็ดร้อยยี่สิบหกการปั่นป่วนครั้งใหญ่ ใช้ได้หยางชีกล่าวถ้าเจ้าพูดแบบนั้นข้าก็ไม่กังวลเลย เขาได้โยนกระสุนออกไปเกี่ยวกับความสามารถในการรักษาพลังปราณที่แท้จริงที่แตกต่างกันโดยหวังว่าจะชนะใจผู้คนได้อย่างรวดเร็ว หากเขาสามารถเอาชนะราชาผู้อาวุโสกว่า สิบห้า หรือ ยี่สิบ องค์ในฐานะพี่น้องร่วมสาบานได้แม้ว่าเผ่าเทพมังกรจะพยายามเคลื่อนไหวต่อต้านเขาจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แน่นอนพันธมิตรเต๋าแห่งการปกป้องค่อยๆกลายเป็นองค์กรขนาดใหญ่ของตัวเองเต็มไปด้วยผู้เฒ่าเก่าที่ทรงพลังบางคนสนับสนุนการรวมกันแต่บางคนก็ประณามอย่างลับๆในกรณีนี้ข้าจะสาบานทันทีเซี่ยหวูซวนกล่าวถ้าเจ้ารักษาข้าสำเร็จข้าจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้เจ้าปลอดภัยหากข้ากลับคำขอให้ข้าตายด้วยความยากลำบากจากสวรรค์ ดีมากได้โปรดนั่งลงและพักผ่อนหยางชีบินมาหาเขารวบรวมพลังปราณที่แท้จริงไว้ในฝ่ามือของเขาและเปลี่ยนมันให้เป็นรูปเข็ม จากนั้นเขาก็พุ่งเข้าไปในเซี่ยหวูซวน ชายคนนั้นรู้สึกได้ทันทีว่ากระแสของพลังปราณที่แท้จริงต่างกันในตัวเขาพุ่งพล่านอย่างที่พวกเขามักจะทำเมื่อพวกเขาปะทุขึ้นและทำให้เขาเจ็บปวดอย่างรุนแรงเม็ดเหงื่อผุดออกมาทั่วตัวเขา ไม่ต้องกลัวหยางชีกล่าวจากนั้นเขาก็ใช้พลังที่แท้จริงที่กลืนกินสวรรค์ซึ่งเปี่ยมไปด้วยความแข็งแกร่งของเทพมังกรคชสารผู้ทลายนรกมันเป็นส่วนผสมที่ทำให้ไม่มีใครวิเคราะห์ได้ ท้ายที่สุดแล้วการรวมกันของสิ่งเฉพาะทั้งสองนี้สอดคล้องกับคำกล่าวโบราณที่ว่างูกินมังกรคชสารด้วยเหตุนี้พลังปราณที่แท้จริงที่กลืนกินสวรรค์จึงสามารถทำสิ่งที่ราชาผู้กลืนกินสวรรค์โบราณไม่เคยทำได้สำเร็จ พลังปราณที่แท้จริงเปลี่ยนเป็นร่างของงูวิญญาณมังกรที่ขุดเข้าไปในเซี่ยหวูซวนแน่นอนเซี่ยหวูซวนสันนิษฐานว่าเป็นทักษะพลังปราณบางประเภทจากชนเผ่ามังกรซึ่งทำหน้าที่เพิ่มความไว้วางใจในหยางฉีเท่านั้น พลังปราณที่แท้จริงที่กลืนกินสวรรค์สามารถต่อต้านผลกระทบของพลังปราณที่แท้จริงที่แตกต่างกันมิฉะนั้นจะไม่มีทางที่หยางฉีจะสามารถใช้ทักษะพลังปราณทั้งห้าขั้นตอนของเขาหมัดเทพเจ้าแปดเผ่าและทักษะพลังปราณระดับเทพอื่นๆทั้งหมดที่เขารวบรวมมาได้สำเร็จ ผนึกกองทัพเทพมีอย่างอื่นที่เกี่ยวข้องกับมันเช่นกันเนื่องจากมันทำให้เขาสามารถทนต่อความเป็นพระเจ้าได้ทุกประเภทเหนือสิ่งอื่นใดผู้นำผู้ยิ่งใหญ่เป็นราชาแห่งเทพและเป็นบิดาแห่งกองทัพแห่งทวยเทพ น้ำไหลที่ไหนคลองก็เกิดห้าพลังรวมกันพลังปราณทั้งห้าไหลไปสู่ต้นกำเนิด หลังจากผ่านไปครู่หนึ่งการสั่นสะเทือนก็ผ่านหยางฉีและเขาตบฝ่ามือของเขาลงที่กลางหลังของเซี่ยหวูซวนในพริบตาเซี่ยหวูซวนรู้สึกว่าเส้นลมปราณที่ปิดสนิทเปิดออกและการอุดตันก่อนหน้านี้คลี่คลายในขณะนั้นเขาก็รู้สึกเหมือนกลายเป็นพระเจ้าได้ในทันที คลื่นพลังปราณห้าลูกปรากฏขึ้นเหนือหัวของเขาไหลไปมาไม่หยุดหย่อนอุปสรรคทั้งหมดถูกขจัดออกไป เซี่ยหวูซวนระเบิดเสียงหัวเราะอย่างเต็มที่ได้ผลพลังปราณที่แท้จริงของข้าไหลเวียนได้อย่างสมบูรณ์แบบในขณะนี้พลังทั้งห้าถูกรวมเข้าด้วยกันและตอนนี้พวกมันสามารถไหลไปยังต้นกำเนิดได้ เป็นเวลาหลายปีที่ข้าฝันทั้งวันทั้งคืนว่าจะมาถึงระดับนี้ในที่สุดก็ได้ผลข้าได้รับสัญญาเช่าชีวิตใหม่แล้วเขาหันไปหาหยางฉีและพูดว่ามาสาบานเป็นพี่น้องกันที่นี่เดี๋ยวนี้ เมื่อเห็นท่าทางกระตือรือร้นของเซี่ยหวูซวนหยางฉีก็พูดอย่างเย็นชาว่าข้าบอกได้เลยว่าเจ้าเป็นคนใจดีราชาผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่มิฉะนั้นเจ้าก็จากไปเมื่อได้รับการเยียวยาหลังจากเจ้าเห็นผลการรักษาของข้าก็จะหยุดลงและเจ้าก็จะติดอยู่กับการบ่มเพาะของเจ้าในความเป็นจริงความขัดแย้งทางพลังปราณที่แท้จริงที่แตกต่างกันจะกลับมาในที่สุดและเจ้าก็จะจบลงตรงที่ที่เจ้าเริ่มต้นข้าแค่รักษาตามอาการแต่ไม่ใช่ที่ต้นเหตุหากเจ้าต้องการฝึกฝนต่อไปเจ้าต้องใช้ยาลูกกรเหล่านี้ของข้า หยางชีโบกมือของเขาและขวดยาลูกกรหนึ่งก็ปรากฏขึ้นในมือของเซี่ยหวูซวนพวกมันถูกสร้างขึ้นโดยเวทมนต์ลับของชาวมังกรที่ข้ารู้จักและได้รับการออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อต่อสู้กับผลกระทบของพลังปราณที่แท้จริงที่แตกต่างกัน เจ้าต้องใช้ทุกครั้งที่เจ้าเข้าสู่ช่วงการบ่มเพาะถ้าหมดค่อยกลับมาใหม่อันหนึ่งด้วยยาลูกกรเหล่านั้นเจ้าจะไม่ถูกจำกัดด้วยศาสตร์แห่งพลังปราณทั้งห้าเจ้าสามารถปลูกฝังห้าร้อยโดยไม่มีปัญหาใดๆแท้จริงแล้วแผ่นจารึกคือสรีราที่กลืนกินสวรรค์ซึ่งเขาได้ดัดแปลงด้วยความแข็งแกร่งของเทพมังกรคชสารผู้ทำลายล้างนรกและเหมาะอย่างยิ่งที่จะจัดการกับพลังที่ต่างกันหากไม่มีสิ่งนั้นคนคนหนึ่งไม่สามารถปลูกฝังพลังปราณที่แท้จริงที่ขัดแย้งกันได้หากปราศจากเครื่องรางของขลังของราชาผู้กลืนกินสวรรค์ ข้าเข้าใจแล้วเซี่ยหวูซวนพูดขณะเหงื่อเย็นหยดลงมาที่คอของเขาทันใดนั้นเขาก็ตระหนักว่าการกระทำโดยสุจริตนั้นเป็นทางเลือกที่ดีอย่างแน่นอนหากเขาเพียงแค่ยอมรับการรักษาและพยายามแก้ตัวเพื่อออกจากการจ่ายเงินผลที่ตามมาในอนาคตจะน่ากลัวมาก เขาและหยางฉีกลายเป็นพี่น้องร่วมสาบานโดยกล่าวคำสาบานต่อวิญญาณแห่งเทพเจ้าว่าพวกเขาจะไม่มีวันทอดทิ้งกัน ทันทีที่เซี่ยหวูซวนเดินออกจากนิกายปรัชญาครอบจักรวาลความโกลาหลก็เกิดขึ้นปรมาจารย์ที่ยิ่งใหญ่นับไม่ถ้วนสแกนเขาด้วยเจตจำนงแห่งสวรรค์เพื่อพบว่าทักษะพลังปราณระดับเทพทั้งห้าของเขาถูกรวมเข้าด้วยกันอย่างลึกลับเขาแข็งแกร่งกว่าเดิมหลายเท่าและดูเหมือนว่าเขาจะก้าวหน้าอย่างรวดเร็วเพื่อไปถึงระดับเทพไร้ขอบเขต ในระดับเทพเจ้าการพัฒนาแต่ละครั้งนั้นยากกว่าครั้งล่าสุดอย่างมากมาย นั่นเป็นความจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในห้าระดับสุดท้ายซึ่งความสำเร็จจะเกิดขึ้นไม่ได้หากปราศจากการพัฒนาที่บังเอิญที่สุดบางคนไม่เคยก้าวหน้าเลยตลอดชีวิต การมองเห็นของเซี่ยหวู่ซวนที่หายเป็นปกติและถูกผลักดันสู่ทางแห่งความก้าวหน้าต่อไปนั้นสร้างความตกตะลึงให้กับผู้พบเห็นอย่างมากและพวกเขาทั้งหมดก็ตัดสินใจที่จะไปหาหยางฉีเพื่อรับการรักษาในทันที ทันทีที่เขาออกไปกลางแจ้งเซี่ยหวู่ซวนก็เปล่งเสียงของเขาและพูดว่าข้าเซี่ยหวู่ซวนเป็นหนี้บุญคุณคุณชายมังกรแห่งสวรรค์ที่ภาคภูมิสำหรับการรักษาของเขาต่อจากนี้ข้ากับเขาเป็นพี่น้องร่วมสาบานที่จะอยู่และตายด้วยกันเรื่องที่เขาสนใจก็เป็นเรื่องที่ข้าสนใจเช่นกัน แน่นอนว่าการที่บุคคลสำคัญอย่างเขาได้ให้คำสาบานเช่นนี้ทำให้หยางฉีปลอดภัยจากการคุกคามมากกว่าเดิม หวือหวือ หวือ ปรมาจารย์สามคนปรากฏตัวต่อหน้าเซี่ยหวู่ซวนเพื่อนเก่าเซี่ยเจ้าหายดีแล้วจริงๆเหรอเจ้าไม่จำเป็นต้องกำจัดวิชาพลังปราณระดับเทพของเจ้าแล้วใช่หรือไม่ ข้าไม่ได้ทำหรอกท่านผู้นำตระกูลน้ำและไฟ ราชาผู้อาวุโสทั้งสามนี้มาจากอันดับที่ ยี่สิบเก้า ของสวรรค์แห่งน้ำและไฟและพวกเขาทั้งหมดมีพื้นฐานการฝึกฝนเท่ากับเซี่ยหวู่ซวนพวกเขาฝึกฝนเทคนิคพิเศษจากสวรรค์แห่งน้ำและไฟซึ่งเป็นส่วนผสมของทักษะพลังปราณระดับพระเจ้าสามชิ้น มันถูกเรียกว่าน้ำและไฟพลังปราณบวกและลบเต๋ามหาเมตตาน่าเสียดายที่แม้จะเชี่ยวชาญในทักษะแล้วแต่ปรมาจารย์ทั้งสามก็ไม่สามารถลบล้างผลกระทบของพลังปราณที่แท้จริงที่แตกต่างกันได้และผลที่ตามมาก็คือความเจ็บปวดที่เจ็บปวดอย่างต่อเนื่อง พลังปราณที่แท้จริงที่แตกต่างกันของข้าถูกทำให้เป็นกลางจริงๆถ้าเจ้าสามคนไม่เชื่อข้าลองดูด้วยตัวเจ้าเอง ด้วยเหตุนี้เซี่ยหวู่ซวนจึงปล่อยการโจมตีด้วยฝ่ามือสามครั้งหนึ่งครั้งที่แต่ละปรมาจารย์ทั้งสามจากสวรรค์แห่งน้ำและไฟปรมาจารย์ทั้งสามพบกับการโจมตีฝ่ามือด้วยฝ่ามือของพวกเขาเองซึ่งส่งผลให้เกิดการระเบิดต่อเนื่องหลายครั้ง เมื่อมันจบลงเซี่ยหวู่ซวนยืนอยู่ที่นั่นด้วยท่าทางไม่สะทกสะท้านในขณะที่ผู้นำสูงสุดทั้งสามเดินโซเซไปข้างหลังสองสามเก้าความประหลาดใจเขียนบนใบหน้าของพวกเขาประเด็นนี้ได้รับการพิสูจน์แล้วเซี่ยหวู่ซวนได้ลบล้างผลร้ายและยังก้าวหน้าในทักษะพลังปราณของเขา เอาล่ะไปหามังกรสวรรค์ที่ภาคภูมิกันเถอะเขาเป็นคนเดียวเท่านั้นที่จะแก้ไขเราได้แม้ว่าผู้นำทั้งสามเตรียมที่จะรีบเข้าไปในนิกายเซี่ยหวู่ซวนก็เอื้อมมือออกไปเพื่อปิดกั้นเส้นทางของพวกเขาผู้อาวุโสสูงสุดพิจารณาว่าเราเป็นเพื่อนกันให้ข้าให้คำแนะนำสั้นๆแก่เจ้าให้ความเคารพถ้าเจ้าไม่ทำน้องชายร่วมสาบานคนใหม่ของข้าจะไม่ปฏิบัติต่อเจ้า แน่นอนปรมาจารย์ทั้งสามกล่าวเมื่อมองไปที่เหล่านักรบของผู้เริงระบำที่ยิ่งใหญ่ที่ลาดตระเวนพวกเขาหันกลับและมุ่งหน้าไปยังนิกายปรัชญาครอบจักรวาล ไม่นานพวกเขาก็กลับออกมาในที่โล่งพร้อมหัวเราะเสียงดังในที่สุดฐานการเพาะปลูกของเราก็เป็นอิสระแล้ว ในที่สุดเราก็สามารถไปถึงระดับที่สูงขึ้นได้แล้ว ทันใดนั้นก็สังเกตเห็นสาวกของนิกายปราชญาครอบจักรวาลยืนตั้งใจอยู่ด้านข้างผู้เฒ่าส่งลำแสงออกไปทำให้พวกเขาลอยขึ้นไปในอากาศและสัมผัสประสบการณ์การล้างบาปที่เปลี่ยนไปความยากลำบากในสวรรค์ปรากฏขึ้นเมื่อเหล่าสาวกประสบกับความก้าวหน้า ในฐานะพี่น้องร่วมสาบานคนใหม่ของคุณชายมังกรแห่งสวรรค์ที่ภาคภูมิให้เราล้างบาปสาวกเหล่านี้และช่วยให้พวกเขาก้าวไปสู่ระดับที่สูงขึ้น ท้ายที่สุดเราต้องการยาลูกกรเพิ่มเติมจากนิกายปราชญาครอบจักรวาลหากเราต้องการฝึกฝนต่อไป ดังนั้นยิ่งนิกายแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น สาวกทุกคนที่ได้รับพลังนี้เป็นชนชั้นสูงหลักจากตระกูลหยางและเห็นได้ชัดว่าพวกเขารู้สึกยินดีกับการเปลี่ยนแปลงที่พวกเขาประสบ การได้เห็นเซี่ยหวู่ซวนและปรมาจารย์น้ำและไฟได้รับการรักษาทำให้ปรมาจารย์อื่นๆอีกมากมายมารวมตัวกันที่ทางเข้าของนิกายและขอให้รักษาไม่มีใครกล้าแสดงกิริยาหยาบคายพวกเขาทุกคนรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นกับนิกายของผู้สังหารอมตะและเผ่าเทพมังกรเมื่อพวกเขามาและเรียกร้องความช่วยเหลืออย่างเย่อหยิ่งทุกอย่างเป็นระเบียบมาก หยางชีดูเหมือนจะมีพลังมากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เขามีเซี่ยหวู่ซวนและปรมาจารย์น้ำและไฟเป็นพี่น้องร่วมสาบาน ดังนั้นจึงไม่มีใครกล้าก่อปัญหาท้ายที่สุดพวกเขาต่างก็สงสัยว่าคนลึกลับและผู้ทรงอิทธิพลคนอื่นๆอาจกำลังหนุนหลังเขาอยู่ ด้วยหวังว่าจะประจบประแจงนิกายปรัชญาครอบจักรวาลผู้เฒ่าหลายคนเลียนแบบปรมาจารย์น้ำและไฟโดยอวยพรสาวกของนิกายเป็นผลให้ฐานการฝึกฝนของเหล่าสาวกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนำชื่อเสียงและเกียรติยศมาสู่นิกายโดยรวมอย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกันหยางชียิ้มโดยตระหนักว่านิกายของเขากำลังเติบโตในด้านอำนาจและอิทธิพลตามที่วางแผนไว้ ในเวลาเดียวกันไม่เพียงแต่การปฏิบัติต่อปรมาจารย์ต่างๆทำให้เขาสามารถสอดแนมฐานการบ่มเพาะและทักษะพลังปราณของพวกเขาได้เล็กน้อยเท่านั้นแต่ยังทำให้เขามีความร่ำรวยและสมบัติมากมายมหาศาล นอกจากนี้พวกเขาจำเป็นต้องพึ่งพยาลูกกรที่เขาให้มาเพื่อที่จะฝึกฝนต่อไป ปรมาจารย์ตระหนักดีถึงความหมายแต่ไม่มีทางเลือกอื่นหากปราศจากความช่วยเหลือจากหยางฉีพวกเขาส่วนใหญ่จะต้องติดอยู่กับการบ่มเพาะของพวกเขาไปตลอดกาล พี่ชายคนโตของเขาและพี่ชายคนที่สองจากสมาคมอยู่ยงคงกระพันเป็นสมาชิกคนสำคัญของนิกายปรัชญาครอบจักรวาลเช่นเดียวกับพี่น้องร่วมสายเลือดของเขาอย่างหยุนชงและอย่างฮั่วหลงพวกเขาทั้งหมดมีความยินดีที่ได้เห็นสมบัติวิเศษและสิ่งของเทพเจ้าหลั่งไหลเข้ามาเช่นเดียวกับยาลูกกรตำราเต๋าหินแห่งพลังและสมบัติแปลกประหลาดอื่นๆมีผู้นำสูงสุดกี่คนในพันธมิตรเต๋าแห่งการปกป้องมากเกินไปที่จะนับ ดังนั้นจึงเป็นไปได้เพียงจินตนาการว่ามีกี่คนที่เข้าแถวเพื่อรับการรักษาและพวกเขาทั้งหมดนำของขวัญที่ขุดได้จากคลังสมบัติของพวกเขา ปรมาจารย์ส่วนใหญ่จะให้ความเจริญทั้งหมดของพวกเขารักษาแม้กระทั่งภรรยาของเขาเองท้ายที่สุดแล้วพวกเขาทั้งหมดต้องรับมือกับความเจ็บปวดและความคับข้องใจอย่างต่อเนื่องต้องขอบคุณพลังปราณแท้จริงที่ต่างกันที่พวกเขามีในตัวพวกเขา หลังจากวันผ่านไปหยางฉีกล่าวว่าเขาจำเป็นต้องหยุดพักและจะกลับมาทำการรักษาในวันรุ่งขึ้นปรมาจารย์เพียงแค่รออยู่ข้างนอกเข้าแถวโดยมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อเข้าร่วมกับพวกเขาทุกวันในช่วงวันหนึ่งหยางฉีได้รับผู้เฒ่าระดับสูงหลายสิบคนในฐานะพี่น้องร่วมสาบานซึ่งทุกคนสัญญาว่าจะปกป้องนิกายปรัชญาครอบจักรวาลด้วยชีวิตของพวกเขา เมื่อข่าวแพร่กระจายไปทั่วพันธมิตรเต๋าแห่งการปกป้องนิกายของหยางฉีก็เติบโตขึ้นอย่างมั่นคง เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ